สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สาไพ่ยิปซีหรือสาไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้สาก็จะมาทำนายดวง รายเดือนของชาวราศีเมษนะคะ <coughs> คือ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม ประจำเดือนกันยายน 2563 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในส่วนของ ชาวราศีเมษนะว่าในเดือนกันยายนนี้ชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สาจะดูแบบ ราศีนะคะ ใครที่เกิดราศีไหนก็ดูราศีนั้น หรือใครที่ดูลัคนาก็ได้นะคะ ดูเทียบเคียงกันก็ได้ สิ่งไหนดูแล้วอันไหนมันตรงกว่ากันก็ ดูอันนั้นนะคะ ในการทำนายดวงไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เป็นดวงโดยรวมโดยกว้างฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ ก็ดูอย่างมีสตินะคะ เดี๋ยวสาจะเปิดไพ่แล้วก็ หยิบไพ่แทนชาวราศีเมษนะคะ สาจะดูในส่วนของเรื่องการงาน การเงิน ความรักสุขภาพ โชคลาภนะคะ เดือนกันยายน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค 10 ใบค่ะ ชาวราศีเมษนะ ไพ่ใบแรกคุณได้ 10 ดาบ Empress นะคะ 10 ดาบ Empress 3 เหรียญค่ะ 4 ถ้วย Queen of Wands Page of Wands นะคะ 2 ถ้วย 5 ดาบ 3 ถ้วย แล้วก็ 4 ดาบ เดี๋ยวเรามาดูกัน <coughs> ชาวราศีเมษนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณที่ได้นะ เดี๋ยวขอขยับใหม่ เลื่อนมานิดนึง ไพ่ตัวตนที่คุณได้10 ดาบ ในเดือนกันยายนนี้นะ ชาวราศีเมษนะคะ ก็ให้ระวังนะ ให้ระวังเรื่องการถูกหักหลัง การถูกแทงข้างหลังนะคะ ก็ เพราะว่ามีไพ่10 ดาบขึ้นนะคะ สิ่งที่เราคาดหวังมันอาจจะไม่ได้เป็นดั่งใจนะคะ มีไพ่10 ดาบขึ้นพร้อมไพ่ The Empress นะคะ จริง ในเดือนกันยายนนี้คุณจะสุขสบายนะเรียกว่าสุขสบายมีความสุขมีความสุขสบายนะคะแต่ก็ให้ระวังแค่ อาจจะมีคนหักหลังคนแทงข้างหลังแค่นั้นนะคะ สถานการณ์ตอนนี้คุณสุขสบายนะคะมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องอะไรก็ช่างนะมีคนคอยช่วยเหลือแต่ที่สำคัญคุณอะ มีคนคอยช่วยเหลือแต่คุณเหมือน ไม่ค่อยอยากรับความช่วยเหลือจากใครนะคะ อยากยืนด้วยลำแข้งของตัวเองทำด้วยตัวเองนะคะเพราะว่า ชาวราศีเมษจริงการงานคุณมั่นคงนะ การงานคุณมั่นคงดีแล้วคุณอยากทำอะไรด้วยตัวเอง นะคะอันนี้คือสิ่งที่ อนาคตอันใกล้ที่จะเกิดขึ้นก็คือคุณได้ไพ่เพจออฟวานเด็กถือไม้เท้านะคะ เด็กถือไม้เท้าเนี่ยหมายถึงการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหรือกำลังเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆถามว่าดีไหมดีมีคนคอยช่วยเหลือคุณนะ มีคนคอยช่วยเหลือคุณ นะ คุณจะไปได้ดีนะแต่ให้ระวัง เห็นไหมคะมาอีกแล้วดาบ5ดาบเพื่อนร่วมงานหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงาน หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเขาอาจจะไม่เห็นด้วยนะคะ ในสิ่งที่คุณอยากทำ เขาอาจจะไม่เห็นด้วยแต่ถามว่าคุณอยากทำไหมคุณก็อยากทำเพราะคุณคิดว่าถ้าทำแล้วการงานคุณมันจะไปได้อะ ไปได้สวยนะ มันสามารถที่จะก้าวหน้าได้นะคะแต่ไพ่สรุปให้4ดาบนะเขาบอกว่าถ้าผู้ใหญ่ ทักอะไรห้ามโต้เถียง นะคะห้ามโต้แย้งก็นิ่งๆไปนะคะ คือไม่ต้องไป พูดคุยกันเยอะพยายามนิ่งไว้นะคะหรือว่าถ้าจะทำอะไรก็พยายามนิ่งไว้ก่อนนะคะไม่ต้อง ค่อยๆทำนะอย่าแบบ คิดปุ๊บทำเลยอะไรเงี้ยนะค่อยๆคิดค่อยๆทำนะคะ เดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มให้ในส่วนของ มาดูในเรื่องของการงานมาเจาะลึกในเรื่องของการงาน การงานชาวราศีเมษเดือนนี้ งานคุณดีนะ สิ่งที่คุณคิด คุณจะทำอ่ะ ถามว่าการงานคุณดีไหมดีนะคะได้4ไม้เท้าการงานคุณมั่นคงดีสิ่งที่คิดบางคนอาจจะคิดอยากจะลงทุนอยากทำอะไรสักอย่างนะแต่คุณก็ยังลังเลใจนะมันมีไพ่8ถ้วยขึ้นมา คุณก็ยังลังเลใจยัง คิดไม่ตกว่าจะทำดีไหมนะคะแต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกว่า ถ้าคุณทำแล้วมันจะดีแล้วมันจะไปได้นะคะถ้าคุณคิดจะเริ่มทำนะคะไม่ว่าคุณ ทำงานส่วนตัวหรือ มีอาชีพเสริมบางคนมีงานประจำแต่อยากทำอาชีพเสริมคุณทำได้นะ มันจะช่วยให้การงานคุณมั่นคงการเงินคุณมั่นคงขึ้นนะ ในส่วนของเรื่องของการงานมาดูในเรื่องของการเงิน การเงินชาวราศีเมษ การเงินเดือนนี้ต้อง ต่อสู้ฟันฝ่าหน่อยนะ การเงินคุณไปได้ไหมไปได้ปัญหาอุปสรรคเรื่องการเงินที่เข้ามา ถ้าคุณมีขาดเงินขาดมือ จะมีคนมาช่วย แล้วมีไพ่เทมเพอเรนซ์ขึ้นแสดงว่ามีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น นะคะเงินอาจจะได้มาจากการเดินทาง นะเดินทางแล้วจะดี มีเงินนะคะหรือมีคนเข้ามาช่วยในส่วนของ มาหยิบยื่นความช่วยเหลือให้ในเรื่องของการเงินนะ มีสามเหรียญเข้ามานะคะ ฉะนั้นการเงินของคุณเดือนนี้นะคะไม่ว่าจะ เกิดอะไรขึ้นคุณจะผ่านมันไปได้นะจะมีคนคอยช่วยเหลือ ถ้าค้าขายก็มีกำไรนะถ้าคนที่ทำ การค้าการขายนะ มาดูในส่วนของสุขภาพสุขภาพให้ระวังการเจ็บป่วยนะเพราะคุณได้ทั้ง10ดาบแล้วก็4ดาบให้ระวังตัวคุณนั่นแหละเจ็บป่วยนะคะอาจจะมีเจ็บป่วยได้หรือว่าปวดหลังได้นะคะก็พยายาม อย่าทำงานเยอะเนาะให้ระวัง สุขภาพคุณไม่ค่อยดีนะในเดือนนี้นะ แต่ถามว่าเป็นอะไรมากไหมไม่เป็นอะไรเยอะเพียงแต่ว่าอาจจะมีเจ็บป่วยได้ปวดหลังได้นะคะก็พยายามพักผ่อนเยอะๆนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของเรื่องความรัก ความรักของคน โสด คนโสดนะ ความรักของคนโสดชาวราศีเมษนะ คนโสดคุณก็ มีคนเข้ามานะ มีคนเข้ามาหาคุณอยู่แต่เหมือนคุณยังเฉยๆอะ <laughs> เหมือนคุณยังไม่ค่อยสนใจอะคุณยังเหมือนกับว่ายังอยากอยู่โสดต่อไปนะคะ ในคนโสดนะ เราดูไพ่แนะนำว่าอะไรในคนโสด เขาบอกว่าคนที่เข้ามาน่ะเป็นเนื้อคู่ของคุณ คนที่เข้ามาคือเนื้อคู่นะคะแล้ว ก็ให้คุณคบกันเป็นเพื่อนไปก่อนนะคนโสดนะคะ คบกันเป็นเพื่อนดูแลช่วยเหลือกันไปก่อนนะคะ ต่อไปมาดูคนมีคนคุย สถานะไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคนคุยคุณมีเรื่องปวดหัวมีเรื่องทุกข์ใจนะคะ แล้วก็โห คือดาบขึ้นมาเลยคนมีคนคุยนะ คุณมีเรื่องปวดหัวมีเรื่องทุกข์ใจ มีปัญหานอนไม่หลับนะคะแล้วก็ไม่รู้จะ ทำยังไงนะคะ ไพ่มันขึ้นมาแบบนี้เลยนะ สถานะไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนพยายามนิ่งนะคะ คนที่แบบนี้ คนที่คุยอยู่นะ คนที่สถานะไม่ชัดเจนนะ ก็ช่วงนี้พยายามนิ่งๆไว้ก่อนนะ ไพ่บอกว่าทำตัวเองให้มีความสุข แล้วก็เวลามันจะช่วยเยียวยาแล้วก็จะช่วยให้คุณรู้ว่าควรจะทำอย่างไรนะคะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ชาวราศีเมษคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ในเดือนนี้ คนมีคู่อาจจะคิดเยอะคิดมากวิตกกังวลคนมีคู่ถามว่ามีปัญหาอะไรไหม มีปัญหาที่ตัวคุณคิดเยอะคิดมากวิตกกังวลนะคะ จริงๆคนมีคู่ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะดีอยู่ ชาวราศีเมษ ดูไพ่แนะนำว่า คนมีคู่ก็ต้อง เรียนรู้กันไปแล้วก็ช่วยเหลือกัน support กันแล้วก็ ให้สร้างความรู้สึกที่มัน โรแมนติก มีความรักต่อกันนะ โอเคชาวราศีเมษเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการให้คำแนะนำในเดือนกันยายนนี้นะ ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรบ้างชาวราศีเมษ ไพ่บอกว่าทำทุกอย่างให้มีความสุขเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วคุณจะพบกับความสำเร็จ successful complete ความสำเร็จที่มันสมบูรณ์แบบนะคะ แล้วก็ เน้นไปที่ความคิด นะคะ ขอให้คุณคิดบวกเยอะๆนะคะ ให้คิดบวกคิดอย่าง ชาญฉลาดแล้วก็เรียนรู้ที่จะก้าวต่อไปนะคะอันนี้คือคำแนะนำของชาวราศีเมษในเดือน กันยายนนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะในส่วนของคลิปของการทำนายดวงแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคดีมีความสุขค่ะ